ครับในช่วงนี้ก็ขอสวัสดีและก็ขอทักทายกับชาวราศีเมถุนภายในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ ในช่วงนี้จะมีการฟื้นฟูจะมีการเปลี่ยนแปลง หลายสิ่งหลายอย่างในเรื่องของกิจการในเรื่องของการงาน การเงินนั่นจะมีการพัฒนา สำหรับตัวของท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมถุนในช่วงนี้ดวงของท่านจะดีจะส่งเสริมให้ตัวของท่านนั้นได้มีเงินมีทองได้ร่ำได้รวยและจะมีชื่อเสียงโด่งดังในช่วงนี้ชาวราศีเมถุนนั่นถือว่า ดวงของท่านจะดีขึ้นเรื่อยๆท่านทำอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จอย่างสูงจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชู และจะมีคนช่วยเหลือท่านอยู่ท่านทำอะไรในช่วงนี้ก็ย่อมมีความสำเร็จอย่างง่ายดายเงินทองก็จะหาง่ายกว่าในช่วงก่อนนั้น ในช่วงก่อนนั้นชาวราศีเมถุนก็ถือว่าลำบากตรากตรำผ่านกันมาได้ด้วยดีในช่วงก่อนนั้นท่านจะทำอะไรก็ไม่มีความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นในด้านของ การงานการเงินก็ถือว่าบกพร่องอยู่เสมอทำงานอะไรในช่วงก่อนนั้นก็ โดนเอารัดเอาเปรียบอยู่เสมอทำงานส่วนรวมก็ไม่ดีมีคนรังเกียจเราอยู่ชาวราศีเมถุนต้องลำบากตรากตรำการเงินอีกเช่นเดียวกันชักหน้าไม่ถึงหลัง ในช่วงก่อนนั้นถือว่าลำบากตรากตรำมาอย่างมากมายบางท่านนั้นก็มีการเบื่อหน่ายเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานบางคนนั้นอยากจะย้ายงานหรืออยากจะเปลี่ยนงานในช่วงก่อนนั้นถือว่ามีความท้อแท้กิจการในเรื่องของการทำมาหากินก็ไม่มีความสดใสไม่มีความโดดเด่นทำอะไรก็ติดขัดอยู่เสมอคบใครก็ไม่มีใครมาคบกับเราบางคนก็ไม่จริงใจบางคนก็คิดจะหลอกลวงเราอีกต่างหากคอยชิงดีชิงเด่นในช่วงก่อนนั้น ถือว่าชาวราศีเมถุนท่านจะประสบแต่สิ่งที่ไม่ดีแต่ต่อจากนี้ไปนับตั้งแต่ในช่วงของเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป ในช่วงนี้ในเรื่องของดวงชะตาของท่านก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ ในเรื่องการงานของท่านก็จะดีอย่างเห็นได้ชัดท่านทำงานอะไรก็จะมีคนนิยมยกย่องท่านอยู่เสมอ จะทำงานเก่าๆหรือว่างานที่ค้าง เมื่อครั้งก่อนในช่วงก่อนนั้นที่ท่านทำไม่ได้ โดยเฉพาะต่อจากนี้ไปท่านก็จะทำได้ไม่ติดไม่ขัดอะไรและจะเป็นงานใหม่ๆก็จะมีเข้ามาหาท่านอีกในช่วงนี้ก็ถือว่ามีงานมากมายบางท่านนั้นทำงานอยู่กับที่ แต่บางท่านนั้นก็ต้องออกเดินทางไปทำงานนอกสถานที่ ก็ถือว่าบางท่านนั้นจะต้องใช้ความอดทนในด้านของการทำงาน งานของท่านนั้นจะมีคนคอยสนับสนุนท่านและมีคนให้กำลังใจ ท่านอยู่เสมอก็ถือว่าชาวราศีเมถุนนั้น จะมีงานทำจนล้นมือในช่วงของเดือน พฤษภาคมนี้นั้นในช่วงนี้เรามาดูในด้านของการเงินของท่านว่าเป็นอย่างไรชาวราศีเมถุนนั้นในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้ท่านจะมีการได้จับเงินก้อน บางท่านตั้งอกตั้งใจอยากจะได้เงินหรือว่ารอคอยเงินบางสิ่งบางอย่างแต่ในช่วงนี้ท่านก็จะสิ้นสุดในการรอคอยท่านจะได้เงินที่ท่านต้องการทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านเคยอยากจะได้ก็จะได้ในช่วงนี้จะเป็นเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านหลายช่องทางบางท่านที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับในเรื่องของ การค้าขายก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองไม่ว่าท่านจะขายอะไร ในช่วงนี้ไม่ว่าท่านจะขายทางหน้าร้านหรือว่าเล่ขายหรือบางคนบางท่านนั้นขายทางออนไลน์ก็จะมีรายได้ที่ดีเข้ามาเสริมดวงของท่านในช่วงนี้ถือว่าการงานการเงินของท่าน ที่เกิดอยู่ในราศีเมถุนจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดี บางคนนั้นได้ทำงานต่อยอดไปอีกงานที่ท่านทำนั้นจะมีความโดดเด่นและมีความรุ่งเรืองการงานที่ท่านทำนั้นจะมีชื่อเสียงโด่งดังอีกด้วยบางคนนั้นชอบในด้านของการลงทุนส่วนตัวท่านจะลงทุนอะไรก็จะมีความสำเร็จมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆการลงทุนไม่ว่าจะลงทุนในด้านของการค้าขายหรือว่าการทำเกษตรกรท่านก็จะมีเงินปันผลที่ดีจะมีกำไรในการขายสินค้าไม่ว่าจะขายอะไรก็จะได้กำไรอย่างงดงามบางท่านทำการค้าขายก็จะขายดิบขายดีขายเล่หรือว่าจะตั้งร้านขายก็ถือว่าการค้าขายของท่านนั้นจะมีความสำเร็จการลงทุนอะไรก็จะมีความสำเร็จทางนั้นบางท่านจะมีโชคมีลาภมาจากทางไกล บางท่านนั้นจะได้โชคได้ลาภจากคนที่เรียกว่าแปลกหน้าถ้าหากว่าเป็นผู้ชายเขายื่นสิ่งของให้ท่านให้ท่านรับด้วยมือขวา ท่านจะมีโชคมีลาภอย่างมหาศาลบางท่านนั้นจะได้โชคได้ลาภ ที่เรียกว่าไม่เคยคิดมาก่อนบางท่านนั้นได้โชคได้ลาภจากผู้หญิงถ้าหากว่ามีผู้หญิงส่งของให้ท่านรับด้วยมือซ้ายท่านก็จะมีโชคมีลาภอีกเช่นเคยลาภที่ได้มานั้นถ้าหากว่าท่านได้ลาภก็อย่าลืม ทำบุญทำทานในวันข้างหน้าถ้าหากว่าท่านได้ลาภก้อนใหญ่ก้อนโตก็ให้ท่านใส่บาตร และทำการเรียกว่าทำบุญทำทานเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาของท่านบางท่านนั้นก็ไปปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยสัตว์ก็เป็นการเสริมดวงชะตาของท่านอีกเช่นเดียวกันชาวราศีเมถุนนั้นในช่วงนี้กิจการของท่านมีความแข็งแกร่งมีความเจริญรุ่งเรืองเราก็มาดูในด้านของความรักกันบ้าง ชาวราศีเมถุนในช่วงของเดือนนี้ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านใดที่ยังเป็นโสดตัวของท่านนั้นจะมีชายและจะมีทั้งหญิงทั้งชาย เข้ามาทาบทามมาพูดกันตรงๆก็จะมีคนเข้ามาบอกรักกับท่านหลายต่อหลายคนแต่ในด้านตัวของท่านก็จะยังดูไม่พร้อมเพราะท่านยังห่วงการงานบางท่านก็ชอบสนุกสนานกับเพื่อนฝูงในช่วงนี้ถึง จะมีคนเข้ามาติดต่อหรือว่า มาพูดมาจาท่านก็ยังไม่คิดอยากจะมีคู่ท่านยังอยากจะอยู่เป็นโสดไปก่อนและอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่มีคู่ช่วงนี้ก็จะดูห่างๆกันไปบ้าง ก็เพราะเกี่ยวกับ <coughs> ในเรื่องของการงานที่ท่านทำและท่านจะต้องรับผิดชอบในด้านของการงานเป็นระยะหนึ่งในช่วงของเดือน พฤษภาคมนี้ก็รู้สึกว่าถ้าหากว่าท่านใดมีคู่ก็จะแยกกันอยู่สักพักหนึ่งแต่ต่อจากนั้นไปพอเข้าสู่ในช่วงของเดือน มิถุนายนก็จะมีความสุขกันเหมือนเดิมก็จะกลับมาอยู่ด้วยกันอีกเช่นเดียวกันเรามาดูในด้านของสุขภาพและพรานามัย <coughs> ในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้นั้นในด้านของสุขภาพและ พรานามัยในด้านนี้ก็ถือว่าดวงของท่านยังไม่ค่อยดีอาจจะมีโรคเก่าๆเข้ามากำเริบเกิดขึ้น อาทิเช่นความดันไขมันเบาหวานให้ท่านระวังไว้ชาวราศีเมถุนอาจจะเกิดขึ้นได้โดยที่ท่านไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็เป็นไปได้บางครั้งบางคราวสำหรับท่านที่สูงอายุโรคความดันไขมันเบาหวานหรือว่าเจ็บแข้งเจ็บขาอันนี้อาจจะมาเกิดขึ้นกับท่านที่สูงอายุได้ให้ท่านระมัดระวังไว้ในช่วงของปลายเดือนพฤษภาคมในช่วงนี้สิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีในช่วงนี้ในเรื่องของอุบัติเหตุอีกเช่นเดียวกันให้ท่านระวังไว้ ถ้าหากว่าท่านใช้รถใช้ถนนจะไปเหนือไปใต้ไปทางไหนก็แล้วแต่ท่านระวังไว้จะเป็นการดีถ้าหากว่าเราระวังสิ่งที่เลวร้ายอาจจะเกิดขึ้นได้ก็จากหนักก็จะกลายมาเป็นเบาเพราะฉะนั้น เราระวังไว้จะเป็นการดีการดูดวงนี้ก็เป็นการดูเพื่อทำนายทายทักในวันข้างหน้าว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ถ้าหากว่าเรารู้แล้วเราก็จะมีการระมัดระวังหรือว่ามีการบรรยะบรรยังได้เพราะฉะนั้น การฟังก็ถือว่าเป็นการโชคดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมถุนในช่วงนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามาบอกนี้ย่อมจะเกิดขึ้นได้และบางสิ่งบางอย่างก็ จะไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นการดูนั้นเราดูโดยส่วนรวมเราไม่ได้ดูเป็นรายบุคคลเพราะฉะนั้นย่อมจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ก็ต้องขอประทานอภัยกับท่านผู้ฟังด้วยก็แล้วกันท่านฟังกันแล้วก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี